ครับผู้ชมทางบ้านครับตอนนี้เรากลับเข้ามาสู่รายการ Smart Lifestyle นะครับช่วงที่สองนะครับช่วงนี้นะครับอย่างที่เราเกริ่นช่วงที่แรกไปนะครับเรียกว่าสารพิษหลายอย่างเยอะแยะมากมายที่ปนเปื้อนเข้ามาแล้วเอ่อเราที่จะยกตัวอย่างเข้ามานะในเรื่องนี้ที่น่าสนใจมากคือเรื่องภาชนะที่ใช้คือหม้อ
ใช่ ใช่เพราะว่าเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราเอ่อมลพิษที่เราได้รับง่ายที่สุดคือการกิน
หม้อเนี่ยเยอะ ครับ
นะไม่ว่าจะกินเครื่องดื่มเครื่องน้ำอาหารเนี่ยเพราะมันต้องกินทุกวัน
อืม อืม ครับ
และในบางครั้งเนี่ยเรามัวแต่กังวลไงกังวลอะไรรู้ไหม
อืม
กังวลว่าอาจจะกินอะไรกินอ่าข้าวเกินเอาข้าวกล้องไม่เอาอันนี้นะกินผักนะไม่กินอาหารแปรรูปนู่นนี่นั่นบางทีเราระวังได้ใช่ไหม
เออ ตายแรง
แต่บางทีเนี่ยอะไร
แรงสิเพราะว่าพอพูดแล้วมันโดนไงเข้าใจคำว่าโดนไหม
อืม ใช่แต่บางครั้งเนี่ยเราลืมนึกถึงอะไรไปรู้ไหม
อืม อืม
อาหารที่เราทานมันวางอยู่ตรงอะไร
เออ
ในโบราณโบราณเราใช้มือจกเลยใช่ไหม
ใช่
<laughs> แต่ว่า
นั่นนั่นก็ไม่ใช่ดีนะเดี๋ยวนี้
เออแต่ว่าเรามีช้อนถูกป่ะแต่ว่าจานล่ะภาชนะที่ใส่ล่ะ
เออ
หม้อล่ะ นะสิ่งเหล่านี้เนี่ยอาจจะปนเปื้อนสารเคมีลงมาในอาหารอย่างที่เราไม่รู้ตัวเลยซึ่งในบางครั้งเนี่ยเราอุตส่าห์กะว่าจะทำกับข้าวกินเองแล้วนะนะไม่ใส่ผงชูรสล้างผงล้างผักล้างยาฆ่าแมลงอะไรอย่างดีนะ
อืม อืม
แต่ลืมนึกไปอย่างหนึ่งว่าไอ้ตัวที่ปล่อยสารพิษออกมาได้อีกอันหนึ่งเนี่ยไม่ใช่จากอาหารนะครับจากหม้อที่เรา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 บริโภคนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวัสดุที่ใช้ในการทำหม้อก็มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อน ไปกว่าอาหารที่เรากินด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ
นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราไปดูกันนะครับว่าวัสดุอะไรที่เขาถือว่าดีที่สุดในการที่เราจะใช้ในการนำมาบริโภคเอ่ออาหารกันนะครับ
ครับไปชมครับ ครับตอนนี้เราอยู่ในช่วงเคล็ดลับน่ารู้กับพี่หมอมาศไม้ประเสริฐนะครับในเรื่องราวของภาชนะที่ใช้ยกตัวอย่างคือภาชนะหม้อทั้งหลายทั้งมวลนี้นะครับพี่หมอครับหม้อที่ดีในการที่เราจะเลือกใช้อยู่ในครัวเรือนนี้ควรจะเป็นหม้อแบบไหนอะและอย่างไรฮะ
อืม ใช่ ใช่ อ่าวันนี้เราก็มาสำรวจกันเลยนะครับหลายคนเนี่ยก็มัวแต่จะกังวลว่าเออของที่เราจะกินอะไรทั้งหลายนี่นะครับนะควรจะมีรูปร่างหน้าตายังไงมีความปลอดภัยอะไรยังไง
อืม อืม ครับ
แต่ลืมไปว่าไอ้ภาชนะที่เราใส่บรรจุอาหารหรือว่าภาชนะที่เราใช้ในการทำกับข้าวเนี่ยก็อาจจะปล่อยสารเคมีสารปนเปื้อนออกมาในอาหารที่เราคิดว่ามันปลอดภัยสำหรับตัวเราด้วยก็ตามนะครับนะวันนี้เราก็มีตัวอย่างของภาชนะหม้อที่เรียกได้ว่ายอดนิยม
อืม
เดี๋ยวเอาละกันนะในส่วนใหญ่นะครับอ่าเริ่มจากอันแรกเลยนะครับก็คือ
ครับ เออ
อันนี้เราจะเห็นตามร้านขายข้าวแกงบ่อยๆนี่ก็คือหม้อ
อ่านี่เราหามาครบเลยนะ
เอ่ออลูมิเนียมเพราะส่วนอลูมิเนียมก็จะเป็นลักษณะแบบสีออกเงินเงินนิดนึงนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นพวกร้านขายข้าวแกงเนาะ
ครับ อืม ครับครับ
แต่ว่าบางทีถ้าบ้านเราอาจจะไม่ใช้ตัวนี้แต่กระทะเนี่ยมักจะเป็นอลูมิเนียม
อืม
บางกระทะมักจะเป็นอลูมิเนียมมักจะไม่ค่อยเป็นแบบว่าเอ่อไอ้นี่เท่าไหร่นะแต่หม้อ
อืม
เอ่อที่เราทำกับข้าวอาจจะเป็นวัสดุดีขึ้นมา แต่ว่าตามร้านขายข้าวแกงอาจจะยังเป็นตัวนี้อยู่นะครับนะ
อืม ครับ
ถัดต่อมาก็อาจจะเป็นนี่อันนี้อาจจะดีขึ้นมานิดนึงก็เป็นเป็น stainless steel นะครับอันนี้ก็เป็นวัสดุ
ครับ
stainless steel ลักษณะของ stainless steel จะดีกว่าอลูมิเนียมคือสวยงามกว่า
เอ๊ะรู้สึกว่ามันจะหนาตัวกว่าด้วยนะ
แล้วแต่ว่าเขาทำแบบไหนนะมันก็มีทั้งแบบเกรด
อืม
D เกรด A แล้ว stainless steel เนี่ยยังมีเอ่อส่วนประกอบขององค์ประกอบ stainless steel เนี่ยเป็นองค์ประกอบของนิกเกิลกับโครเมียม
ครับ
ซึ่งสัดส่วนของนิกเกิลกับโครเมียมก็จะไม่เท่ากันนะสัดส่วนที่ดีที่สุดคือ
อืม
สิบแปดทับแปด หรือ สิบแปดทับสิบ คำว่า สิบแปดทับแปด หรือทับสิบเนี่ยคือสัดส่วนของนิกเกิลต่อโครเมียม
ครับ
ว่าเท่าไหร่ ซึ่งสัดส่วนที่ดีที่สุดก็คือประมาณ สิบแปดทับแปด หรือ สิบแปดทับสิบ
อืม
อันนี้ก็เป็นวัสดุตัวอย่างอันหนึ่งของ
ครับ
stainless steel นะครับอีกประเภทหนึ่งคือเป็นพวกหม้อเคลือบ
อืม
ซึ่งวัสดุพวก
โอ้อันนี้
เคลือบอย่างนี้เนี่ยก็มักจะเป็นวัสดุที่เอ่อเรียกได้ว่าอาหารไม่ติดอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม พวกทอดพวกอะไรอย่างเงี้ยเขาชอบใช้กันนะ
ใช่นะครับซึ่งแบบรู้สึกเออเหมือนกันง่าย
อืม
ไม่ติดกระทะหรือคนที่ทำกับข้าวไม่ค่อยเป็นอะไรก็จะเอาประมาณอย่างนี้นะครับนะ
ครับ อืมเอาสะดวกเข้าว่า
ซึ่ง ไอ้วัสดุเคลือบเนี่ยมักจะได้รับความนิยมนะเพราะมันมักจะแพง
อืม
เหตุผลที่แพงคือมันยิ่งเคลือบดีเท่าไหร่ คือมันจะพยายามไม่ให้หลุดลอกเนี่ยก็จะยิ่งแพงมากยิ่งขึ้นเท่านั้นนะทีนี้ถ้าเคลือบแบบธรรมดาเลยก็เป็นหม้อเคลือบสีอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะอันนี้ที่เราไม่ให้ดูไม่สวยงามเท่าไหร่เพราะเราต้องการให้ดูว่าเมื่อผ่านการใช้งานไปนานๆแล้วอะไรเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวนี้เป็นต้น
ครับ อืม อืม
อันนี้เราเห็นชัดๆเลยนะครับว่าเป็นไง ว่าเป็นไง
มันก็หลุดออกไปอะไรออกมาโอ้ยเยอะ
โอ้ แล้วสีนั้นไปไหน
มันก็คงไปกับอาหารนะสิครับท่านผู้ชม
เออเอาไปทากระเพาะของเราต่อนะครับนะอันนี้ต่อให้เคลือบดีหรือไม่ดีใช้ไปยังไงก็ตามเทฟลอนเขาเรียกว่าเทฟลอน
อ่า อืม
ชื่อมันชื่อออกอยู่แล้วว่ามันล่อนถ้าถ้าไม่ล่อนมันคงไม่ชื่อเทฟลอนนะครับนะ
มันร่อนอยู่แล้ว <laughs> อ่า
มันยังไงก็ตามมันก็จะมีรอยขูดขีด แล้วก็เรียกได้ว่าหลุดลอกออกมาปนเปื้อนกับอาหารได้เช่นเดียวกันนะครับนะทีนี้มาเหลือสองอันนี้นะอันนี้ดูน่าจะปลอดภัยที่สุด
ครับ
เดี๋ยวเราลองมาทดสอบภาชนะสองอันนี้แล้วกันนะเรามีแก้วน้ำอันนี้คือน้ำเหมือนกันนะเท่ากันอ่ะเราจะเทน้ำมาภาชนะหม้อสองใบนี้ก็สะอาดเหมือนกัน
ทดสอบยังไง ครับ ครับ
นะสะอาดเหมือนกันนะล้างมาเรียบร้อยอ่ะ
เกลี้ยงละ ล้างมาเรียบร้อยแล้วพี่หมอ
เราก็จะเอาน้ำอ่ะโอเคอ่ะ
ล้างเรียบร้อยมาแล้ว
ล้างมาเรียบร้อยแต่เราจะเอาน้ำนะถือว่านี่เราจะทำกับข้าวเราก็อันนี้คือน้ำกินนะใส่ลงไปอ่ะแล้วเราเอาฝอยขัดฝอยขัดนี่คืออะไรแทนตะหลิว
ใช่ใช่เออ ครับ อ่า
ตะหลิวเรากวนกวนกวนใช่ไหมอ่ะหรือว่าเราทำกับข้าวอ่ะเราขัดไป
อ่าอ่าโอเค คือจะให้อ๋อให้เราขัดเลย
อ่ะขัดวนเท่ากันนับไป
อ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอาแรงเท่ากันด้วยนะห้ามออกแรงมากกว่าเออนะครับนะวนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆ
อืม อ่า เอาแรงใช่ไหม โอเค หอยยังไง
อะไรนะ
ขัดสมอใสแล้วพี่
แม้แต่เราทำน้ำซุปเนี่ยเวลาซุปใสๆเวลาเราเราทำเสร็จปุ๊บน้ำมันใสไหม
อ่า
ไม่ใสซุปใสน้ำมันก็ต้องขุ่นเพราะมันเรามีเรามีสารอาหาร
มันดูดีนะมันดูอร่อย
ไม่ใช่มันมีสารอาหารมันก็ต้องขุ่นแต่นี่เราไม่ได้ต้องการใส่สารอาหารอะไรไปเราต้องการเห็น
อืม อ่า
ว่าน้ำใสๆไม่ใส่อะไรเลยเนี่ยมีแต่ฝอยขัดไอ้นี่อย่างเดียวเนี่ยนะครับอะไรจะเกิดขึ้นกับภาชนะหรือหม้อของเราอ่ะพร้อมหรือยัง
อ่า ครับ อืม สนุกจังเลยอ่ะ
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
อ่ะพร้อมแล้วอ่ะ
ชอบเล่นอ่ะ
อ่ะเรามาดูกันเอาน้ำเทใส่แก้ว
เทใส่อันนี้เลยอ่ะ
เออเทใส่แก้วเลยนะแล้วมาดูกันว่าอะไรเกิดขึ้นเธอดูซิอะไรเกิดขึ้น
เออทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะอ๋อ
อะไรเออเพราะฉะนั้นนี่ก็คือคราบอลูมิเนียมครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นแกง
หึ แล้วไปไหนไหนแล้วมันจะไปอยู่ในไหนอ่ะ
เขียวหวานเป็นซุปอยู่ในไหนก็ถ้ามันเป็นแกงกะทิเธอจะเห็นอลูมิเนียมไหม
ไม่เห็นอ่ะ
เออเพราะถ้าเกิดแม้แม้แต่เป็นแกงจืดน้ำแกงจืดน้ำใสก็ไม่เห็นเพราะว่าบางทีเนี่ยไอสารอาหารผักเผือกเนื้อหมูน้ำหมูน้ำอะไรมันก็ปนเปื้อนกับอลูมิเนียมก็กลมกล่อมเพราะฉะนั้นภาชนะโลหะส่วนใหญ่ภาชนะโลหะส่วนใหญ่มักจะปล่อยโลหะให้หลุดลอกมาปนกับอาหารได้เสมอไม่ว่าจะเป็นกระทะเหล็กกระทะทองแดงทองเหลืองนะทั้งทุกสิ่งอย่างนะครับมีโลหะอยู่ชนิดเดียวที่เรียกได้ว่าอนุญาตเราต้องเรียกว่าอนุญาตหรืออนุโลมให้ปรุงอาหารได้คือ
อืม อืม
stainless steel สิบแปดทับสิบ ซึ่งเป็นวัสดุที่ไม่ปล่อยโลหะออกมาในอาหารปนเปื้อนเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกสารนี่คือขนาดพวกนี้มันเป็นโลหะชิ้นเดียวใช่ไหม
อืม ครับ
มันยังเป็นอย่างนี้เลยอลูมิเนียมนี่ชิ้นเดียวยังเป็นอย่างนี้แล้วไอ้ภาชนะเคลือบคงไม่ต้องขัดเนาะ
อืม ไม่อันนี้เห็นอยู่แล้วว่ามันหลุดอยู่แล้ว
เออไม่ต้องไม่ต้องขัดไม่ต้องเคลือบหรือท่านผู้ชมไปทำที่บ้านดูก็ได้ว่าไอ้หม้อที่บ้านของเรามันไว้ใจมากน้อยแค่ไหนเอาน้ำใสมาเอาฝอยขัดมาขัดขัดขัดแล้วเทลงไปแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะรู้เองนะครับนะยังมีอีกภาชนะหนึ่งซึ่งอนุโลมไม่ใช่อนุโลมดีที่สุดดีกว่าพวกนี้ทั้งทั้งหลายทั้งปวงคือภาชนะจากวัสดุธรรมชาติจริงๆแล้วไอ้โลหะนี่ก็จากธรรมชาตินะ
เนี่ยก็หลุดอยู่แล้ว ครับ ครับ
แต่ว่าจากธรรมชาติจริงๆที่ไม่ปล่อยโลหะอะไรที่ไม่ใช่ปล่อยโลหะดินไง นะเพราะฉะนั้นหม้อดิน
อ๋อหม้อแม่นาค
หม้อแม่นาคเลยแหละนะแต่ว่าหาไม่เจอนะเพราะว่าหม้อแม่นาคเนี่ยมันนะ
อืม คงจะทราบดีกันอยู่แล้ว
เออเพราะว่า คุณแม่บ้านของเราทั้งหลายเนี่ยนะบางทีก็นำเข้ามาจากต่างชาติไงใช่ไหมเธอก็ไม่รู้จักหม้อเมืองไทยหม้อดินไม่รู้จัก
กลัวแตก อืม อืม
เธอก็ทำเธอก็ล้างเลิงปลูกความเคลื่อม แป๊บเดียว
อืม
นะใช้วันละใบแตกพอดีนะครับนะเพราะฉะนั้น
อืมอืม ใช่แค่ยกมาตกก็แตก
ก็ไม่ค่อยได้รับความนิยมอีกนะแต่ก็ถือว่าเป็นวัสดุที่ดีที่สุดวัสดุที่รองลงมาก็คือสแตนเลสสตีล
ครับ
สิบแปดทับสิบ หรือ สิบแปดทับแปด นะเป็นวัสดุเดียวนะครับที่ใช้ในการปรุงอาหารได้ดีที่สุดครับ
อย่างนี้เลย
นะ
ชมเรื่องราวของภาชนะที่ใช้แล้วรู้สึกตกใจจังเลยอ่ะ
นะนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยลองไปดูนะครับวัสดุที่ในศาสตร์ Anti Aging เนี่ยถือว่าดีที่สุดในการที่จะเป็นภาชนะคืออะไรรู้ไหม
ครับหม้อดิน
หม้อดิน
อ่าหม้อแม่นาคเนี่ยนะ
นะหม้อดิน หม้อแม่นาคแต่ที่เราไม่ค่อยใช้กันเนี่ยเหตุผลเพราะว่ามัน
อืม แตกง่าย
ไม่ทนทาน
อืม
แล้วบางทีเราก็ไม่ค่อยชินถูกไหมแต่บางทีเราจะเห็นว่าเอามาหุงข้าวต้มเอามาทำนู่นนี่นั่น
อืม โอ้หอมอร่อยนะใส่ใบเตยด้วยนะ
เออนะครับนะแต่ว่า หม้อที่ถือว่าได้ดีรองลงมา นะหม้อที่ดีรองลงมาก็คือโลหะที่เป็น stainless steel เขาต้องเป็น stainless steel ด้วยนะ stainless steel เนี่ยต้องเออมันจะมีส่วนประกอบของนิกเกิลกับโครเมียมนะครับนะซึ่งสัดส่วนของมันเนี่ยจะต้องเป็น สิบแปดต่อ สิบ หรือ สิบแปดทับแปด หรือ สิบแปดทับสิบ คือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ กับ แปดเปอร์เซ็นต์ กับ สิบเปอร์เซ็นต์ สัดส่วนนี้เป็นสัดส่วนที่เขาพิสูจน์แล้วว่ามันจะไม่หลุดลอกปนเปื้อนมากับอาหารตลอดอายุการใช้งานของมันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปนี้เนี่ยจะใช้อะไรก็ลองดูนิดหนึ่งนะครับนะยิ่งถ้าเกิดเป็นหม้อหม้อที่เราใช้บ่อย ถ้าไม่ใช่อลูมิเนียมรองลงมารู้ไหมอะไร
อะไรอ่ะ
ที่เราทดสอบเมื่อกี้อลูมิเนียม
อืม ครับ
ถ้าไม่ใช่สแตนเลสนั่นคืออลูมิเนียมนะอลูมิเนียมนี่ก็คือแบบกระทะแม่ค้าที่เขาผัดกันที่เราเห็นนะหรือ
ชงเชงชงเชงต้องเคาะ
เวลาหม้อแกงอ่ะที่เราเห็นเป็นสีเงินเงินนั่นนะหม้อแกงอ่ะที่เราตักตักหม้อแกงใส่นะเขาก็เขาก็ใส่เป็นยุคโบราณจะเป็นอย่างนี้นะ
อืม อืม ครับ
ยุคนี้ก็ยังมีอยู่ถูกป่ะแต่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มเป็นสแตนเลสสวยเงาวับก็คือเพราะสแตนเลสเนี่ยมันเงาทนทานมันสวยกว่าแต่ว่ามันก็ปลอดภัยกว่าด้วยแต่ถ้าเป็นอลูมิเนียมเนี่ยมันทึนหนึ่งราคาถูก
อืม อืม
แต่สิ่งที่เราเห็นคือบางทีกระทงกระทะเนี่ยที่เราใช้ไปเนี่ยปรากฏว่ามันจะสึกนึกออกมา
อืม
มันก็จะสึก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 ไปเรื่อยๆมันสึกไปไหน
เคาะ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 นี่ เออก็มากับสารอาหารเอ้ยก็มากับกับอาหารที่เราทานเนี่ยแหละ
เออผัดทีนึงก็นี่ทีนึงขัดทีก็ออกจากน้ำไปทีนึงอย่าคิดว่ามันสึกไปเพราะว่าเราล้างมันนะ
เออ ใช่
แล้วเวลาที่เราผัดเผิดทอดเทิดตุนเตินโดนความร้อนเยอะๆมันก็ละลายมาด้วย
อืม อ่ะนะ
ภาชนะที่เคลือบทั้งหลายเลิกไปเลย
ครับแนะนำไปแล้วนะครับในเรื่องราวของว่าเราจะดูแลชีวิตร่างกายของเราแบบไหนให้ปราศจากสารพิษนะครับอ่ะช่วงนี้เราไปเบรกก่อนครับเพราะช่วงหน้าเรามีเรื่องราวที่ตื่นเต้นและเร้าใจสนุกสนานนะครับแล้วแถมยังได้สาระความรู้ของนวัตกรรมใหม่ๆกับ Smart Makeover เดี๋ยวกลับมาพบกันครับ